เจอโควิดรอบสามครับผม
ครับผม
มีผลกระทบพอสมควรครับผมยอดหายไปเยอะเหมือนกันครับ
ก่อนก่อนที่จะตอน ไม่มีโควิดนะครับกับมีโควิดมันต่างกันยังไงฮะ
อ๋อตอนตอนไม่มีโควิดก็ขายวันหนึ่งก็ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดตัว
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็จะยี่สิบยี่สิบกว่าตัวครับ
ครับผมแล้วแล้วมีโควิดนะครับ
โอ้หายไปเหลือประมาณสิบสิบสองตัวสิบสามตัวสิบสี่แล้วแต่บางวันครับ
หายไปบานเลยนะ
หายไปเยอะครับผม ช่วงมีโควิดก็อยากให้รัฐบาลควบคุมโควิดให้ดีครับ
ก็เดือดร้อนไหมครับตอนนี้เราก็เดือดร้อน
เดือดร้อนมากครับผมพ่อค้าแม่ค้าช่วงเทศกาลก็อยากได้ อยากเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่จะค้าขายดีคนท่องเที่ยวเยอะแต่มาเจอโควิดตลอดไม่ว่าจะปีใหม่สงกรานต์ครับ ก็ได้รับผลกระทบเต็มๆครับผม
ตอนนี้เราก็ประคองร้านไปเพื่อเลี้ยงลูกน้องใช่ไหม
เพื่อเลี้ยงลูกน้องครับผมเพื่อ เลี้ยงลูกน้องให้อยู่ได้ครับให้รอดให้รอดจากโควิดยุคนี้ไปก่อนครับ
ครับผม ตอนนี้การจราจรในพื้นที่พื้นที่เสม็ดนี่เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังคล่องตัวปกตินะครับนะยังไม่มีรถ หนาแน่นเท่าไหร่นะยังพอเคลื่อนตัวไปได้ด้วยดี นะครับ
ครับผมวันนี้เราตรวจสอบแล้วเบื้องต้นเนี่ยเราดูในสายตานะครับมีการสาดน้ำกันไหมครับ
ไม่มีฮะวันนี้ยังไม่พบเลยนะครับตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่พบเลยการการเล่นน้ำเล่นสงกรานต์นะครับ
ถ้าเกิดมีการกระสาดน้ำพบเจอนี่เราเราจะจับเลยหรือว่าจะว่ากล่าวตักเตือนก่อนครับ
ก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนนะครับนะเพราะช่วงนี้เขาไม่ให้เล่นนะครับ
ครับ ก็
เอาสุราหรือว่า ลักษณะขับขี่หรือว่า เมาสุรา บนรถ เราต้องตรวจสอบก่อนเบื้องต้น นะก็ดำเนินไปตามขั้นตอน
ก็ดำเนินคดีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เพราะตรงนี้มันอันตรายนะครับตรงนี้ ช่วงสงกรานต์เทศกาลนี้รถจะค่อนข้างจะหนาแน่นจะเยอะนะครับตรงนี้ เราต้องเพื่อความปลอดภัยของเราเองแล้วก็ของคนอื่น
แต่วันนี้ ครับ แต่วันนี้ดูแล้วดูแล้วนี่ถนนโล่งเลยเนาะเป็นวันแรกเลยนะ
ใช่ครับวันนี้วันนี้ยังยังยังโอเคยังยังยังรถที่เราถือว่ายังไม่ยังยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ก็ยังพอเคลื่อนตัวได้ดีนะ การจราจรยังยังคล่องตัว
รถน้อย